เจนันเกมมิ่งรับจัดการขายและหา ไอ ดี ระดับ High End รับการซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรับเติมเงินราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งเพจแท้ต้อง สองหมื่น กว่าผู้ติดตามเท่านั้น ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับ มามาดูกันนะครับ Wizard ตัวนี้ราคาไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ damage นี่รุนแรงเหนือกว่าราคานะครับ นี่นะฮะล้านห้านะ โอ้โหล่าบอสชิลนะ อย่างเงี้ยบอกเลยนะครับ เจอธาตุน้ำเข้าไปนี่ยิ้มนะฮะล้านหกนะ ขึ้นได้อีกนะ ขึ้นได้อีกสองล้านนะครับสองล้านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเพจเจนันเกมมิ่งนะครับ วันนี้มีดีมานำเสนอเป็นไอดีวิซาเซิร์ฟอโยธยานะครับ เน้นสุดจริงๆนะครับ คุ้มค่าราคาแน่นอนนะครับ ของทองเพียบนะครับ ก็เล่นต่อได้ยาวๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ขอฝากไว้หน่อยละกันนะครับ ถ้าใครสนใจดีนี้นะครับ หรือว่าหาคนกลางนะครับ เพจเจนันเกมมิ่งนะครับ รับกลางสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ มาเริ่มกันที่ base level นะครับ ตัวนี้เลเวลอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ job สามสิบเก้า นะ ค่า status ยืนเมืองนะครับ ตัวนี้ INT อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ DEX แปดสิบแปด ค่า VIT อยู่ที่ สามสิบสาม เนาะ Max เอช พี นะครับ หรือว่าเลือดตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ห้าแสน เลยนะ เอ็ม เอ ที เค นะครับ ตัวนี้เนาะอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ส่วน status ขั้นสูงนะครับ ตัวนี้นะครับทำ Final Haste ได้ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ M Damage Bonus นะครับ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ Final M Damage Bonus หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ Final M Pen นะครับ หรือว่าเจาะเกราะเวทอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Final Magic Defense นะครับ หรือว่าป้องกันเวทตัวนี้ป้องกันเวทค่อนข้างสูงนะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วน Magic Life Steal นะครับ หรือว่าดูดเลือดตัวนี้ก็อัพไว้เต็ม max นะครับ ดูดเลือดที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ขอมาเริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกเลยนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นคาทาโร่นะครับ ล่าสุดตอนนี้อัปเกรด หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ รีไฟบวกหกนะ ออฟแมวเจ็ดเจ็ดแปด เป็น INT ล้วนนะครับ การ์ดก็ใส่เป็น Desert Wolf กับฟาโลนะครับ เอ็ม เอ ที เค กับ M Damage Bonus ต่อมาทางด้านของโล่นะครับ ตัวนี้ก็ล่าสุดอัปเกรด หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะ รีไฟบวกแปดนะครับ ออฟแมวเจ็ดเจ็ดแปด เป็น INT ล้วน การ์ดก็ใส่ Desert Wolf นะครับ มาต่อกันที่ชุดเกราะนะครับ ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยตัวนี้นะครับ มีชุดเกราะเมอร์ฟี่ไว้ให้กับมัฟเมอร์ฟี่เนาะสำหรับการลง เค วี เอ็ม จี วี จี นะครับ แล้วล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดอยู่ที่นะครับ หกสิบ นะ รีไฟบวกเจ็ด ออฟแมวหกเจ็ดเก้า นะครับ เป็น INT ล้วนเนาะ ต่อมานะครับทางด้านของมัฟเนาะ ล่าสุดนะครับ ตัวนี้อัปเกรดอยู่ที่ หกสิบ แล้วนะ รีไฟบวกเจ็ด นะครับ ออฟแมวหกสิบเก้า นะครับ INT ล้วนเช่นกัน ต่อมาทางด้านของรองเท้านะครับ ตัวนี้ก็ล่าสุดนะครับ อัปเกรด หกสิบ แล้วเช่นกันนะครับ รีไฟบวกเจ็ด ออฟแมวเจ็ดเก้าเก้า เป็น INT ล้วนนะฮะ ต่อมานะครับทางด้านของ talisman เนาะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นเอ่อ talisman ลดไล่นะครับ ลูกแก้วเขียวเนาะ อัปเกรดนะครับ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ นะครับ รีไฟบวกหก ออฟแมวหกเจ็ดเก้า นะครับ เป็นค่า haste แล้วก็ค่า INT เนาะ การ์ดก็เป็นลดไล่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับทางประดับข้างขวานะครับ ตัวนี้ใส่เป็นประดับทอง INT เนาะ ก็อัปเกรดล่าสุดอยู่ที่ สามสิบ นะครับ รีไฟบวกเจ็ดเช่นเดิม ออฟแมวสี่หกหก นะครับ การ์ดก็เป็นซีร่อมนะครับ เนาะ บวก damage bonus หกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาทางด้านของแหวนข้างซ้ายแล้วกันนะครับ ตัวนี้อัปเกรดล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบ นะ refine บวกหกนะครับออฟแมวสี่เจ็ดหกนะ การ์ดก็สีล่อมเช่นกันนะครับ ต่อมาครับทางด้านของ Headgear เนาะตัวนี้ก็เสียบเป็นการ์ด Mid Test การ์ดนะครับ เอ็ม เพ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อมานะครับทางด้านของหน้ากากตรงนี้ก็เสียบเป็นการ์ดเวลิการ์ดหรือว่าหมาเน่านะครับ M Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาทางด้านของปากนะก็ใส่เป็นหมาเน่าเช่นกันนะครับ เพิ่มเติมนะครับในตัวก็มีการ์ดนะครับเป็น Mid Head แล้วก็ฟาโลให้เนาะต่อมานะครับทางด้านของอาวุธเงานี่นะฮะที่จะภูมิใจนำเสนอนะเจ้าของเขานะครับก็ได้อัพแบบว่าเลเวลเต็มนะครับเนาะก็จะเป็นออร่าแบบว่าอาวุธเงาสีเอ่อเป็นทางด้านของแบบว่าเงินเงินนะครับเงินเงินฟ้าฟ้าเนาะก็จะแบบแปลกแหวกแนวเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับเนาะเป็นแบบเท่นะครับไม่เหมือนใครเนาะประมาณนี้นะครับก็การอัพ skill เนาะจารึกก็อัพเวลประมาณนี้นะครับส่วนแผ่นป้ายแผ่นไม้ก็อัพประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับทางด้านของเอ่อปลด Awake กันบ้างเนาะตัวนี้นะครับปลด Awake อัปเกรดอยู่ที่ขั้นสี่ปลด Awake ออฟแมวนะครับหรือว่า Enchant อยู่ที่ขั้นสองปลด Awake Refine อยู่ที่ขั้นสองเช่นกันนะครับส่วนปลุกพลังการ์ดก็ตามนี้ได้เลยเนาะ ต่อมานะครับทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะตัวนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงไว้ให้นะครับก็คือค้างคาวเนาะจับไว้ให้ทั้งสองตัวเลเวลยี่สิบสองกับเลเวลสิบห้านะครับต่อมานะครับทางด้านของแฟชั่นนะครับตัวนี้ก็มีแฟชั่นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะมีชุดโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับก็ตามนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวสุดท้ายนะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือทางด้านของ Life Skill นะครับตัวนี้ Life Skill อยู่ที่ขุดแร่เลเวลหกตกปลาเลเวลหกนะครับ เก็บเกี่ยวเลเวลห้าหลอมเลเวลหก Cooking ก็เลเวลหนึ่งนะครับสัตว์เลี้ยงก็เลเวลหนึ่งเช่นกันนะครับถ้าหากใครสนใจ ไอ ดี นี้นะครับก็สามารถติดต่อเจ๊นันได้ที่เพจเจ๊นันเกมมิ่งนะครับเพจแท้ต้อง สองหมื่น กว่าผู้ติดตามเท่านั้นลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ